ไม่แน่ใจว่าเป็นรอยน้ำมันเครื่องหยดหรือเปล่านะ แล้วถ้าเกิดเป็นรอยน้ำมันเครื่องหยดจริงๆมันจะมีจากสาเหตุอะไรกันบ้างนะ มาดูกันครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เรื่องที่จะคุยกันในวันนี้นะครับผมก็เป็นเรื่องที่ผมว่า ถ้าเป็นรถใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีปัญหาอย่างนี้เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเป็นรถที่อายุมากสักหน่อยนะครับผม ปัญหาเหล่านี้มักจะมีตามมาแล้ว ก็คือเรื่องของน้ำมันเครื่องรั่วนะครับ แล้วบางทีเราก็หาสาเหตุไม่เจอว่าเอ๊ะมันรั่วจากตรงไหนอะไรยังไง เรารู้แค่ว่ามันดูใต้ท้องรถเนี่ยมันมีเหมือนก็เป็นรอยคราบน้ำมันอยู่ส่วนใหญ่นั่นแหละก็จะเป็นรอยคราบน้ำมันเครื่องที่มันหยดลงมานะครับแต่มันจะหยดมาจากตรงไหนอะไรยังไง มาติดตามชมกันครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับมีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาพูดคุยถึงเรื่อง สาเหตุอะไรที่ทำให้น้ำมันเครื่องมันรั่วได้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ารอยตรงนี้มันเป็นรอยน้ำมันเครื่องหรือเปล่านะ จับดูมันก็ ใสๆเอ๊ะหรือว่าเพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาด้วยแหละ <laughs> มันก็เลยยังดูใสอยู่อ่ะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยดีกว่านะก็คือเครื่องยนต์นะถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนรถยนต์ของคุณถูกไหมครับมันอยู่ในสภาพที่พร้อมสมบูรณ์ใช่ไหมคุณก็สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างสบายใจใช่ไหมแต่ถ้าเมื่อใดนะเกิดปัญหาออกอาการเกเรขึ้นมาเช่นน้ำมันเครื่องที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ การเดินทางก็คงเต็มไปด้วยความกังวลเพราะกลัวว่ามันจะพังและไปไม่ถึงจุดหมายถูกไหมครับ แต่ก่อนที่จะฟันธงว่าน้ำมันเครื่องรั่วเนี่ยก็ควรตรวจเช็คให้แน่ใจก่อนนะว่ามันไม่ได้เกิดจากการใช้งานปกติเพราะน้ำมันเครื่องเนี่ยจะลดระดับลงเองจากการใช้งานได้อยู่แล้วนะ หากมันตรวจสอบเช็คบ่อยๆนะครับผมก็จะทราบสาเหตุได้ทันทีนะแต่ถ้าหากเจอน้ำมัน หยดที่พื้นไหลเลอะเทอะเต็มห้องเครื่องหรือหายไวผิดปกติอันเนี้ยงานเข้าแน่นอนนะครับผม แล้วสาเหตุของน้ำมันเครื่องรั่วนั้น มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะ อย่างแรกเลยปะเก็นฝาครอบวาล์วแล้วก็พวกซีลยางต่างๆนะครับผมก็ลองตรวจเช็คดูว่ามีรอยน้ำมันรั่วไหลออกมาหรือไม่นะเนื่องจากมันสามารถเสื่อมสภาพได้ตามการใช้งานนะครับหากเจอว่าจุดไหนรั่วก็ให้รีบซ่อมแซมหรือเปลี่ยนใหม่ได้ทันทีนะครับผม ของผมดูก็ไม่มีรั่วซึม แห้งดีนะ2ลูกสูบกระบอกสูบและแหวนสูบ อันนี้ก็คงต้องเปิดฝาดูกันละถ้าเกิดสมมุติว่าเจ้าพวกนี้สึกหรอนะครับหรือมีปัญหาน้ำมันเครื่องก็จะไหลเข้าไปในห้องเผาไหม้ทำให้น้ำมันเครื่องหายได้เหมือนกันและเครื่องยนต์รวนด้วยนะครับ3นะครับผมพวกร่องน้ำวาล์วและก้านวาล์ว หากมันเสียหายนะหรือสึกหรอเสื่อมสภาพเนี่ยก็จะทำให้น้ำมันเครื่องไหลเข้าไปที่ร่องน้ำหรือก้านวาล์วนะครับแล้วก็จะทำให้น้ำมันเครื่องนะครับไหลเข้าไปเผาไหม้ยังกระบอกสูบทางที่ดีนะก็ต้องรีบเปลี่ยนใหม่โดยเร็วที่สุดนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปนะถ้าเกิด อาการน้ำมันเครื่องรั่วก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับควรรีบตรวจสอบให้ไวเลยว่าเกิดจากสาเหตุใดกันแน่นะเพราะถ้าคุณสังเกตและตรวจดูตัวเองเบื้องต้นเนี่ยหากเจออาการเสียก็ค่อยนำรถเข้าไปซ่อมและบอกอาการจุดรั่วตามที่เจอเพื่อจะได้รักษาอาการได้ตรงจุดนะครับ ก็ลองสังเกตดูอย่างที่ผมบอกนะว่า ถ้าเปิดห้องเครื่องมาแล้วมันมีรอยน้ำมัน เครื่อง รั่วซึมตรงไหนอันนี้เราก็สามารถ ชี้บอก ช่างได้นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม
เพื่อนๆก็คงเห็นไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะว่าน้ำมันเครื่องรั่วเนี่ยมันมีสาเหตุอะไรบ้างนะครับถ้าเกิดเราดูง่ายๆเลยนะว่ารอบๆเครื่องหรือว่าซีลเครื่องต่างๆอะไรเงี้ยถ้ามันมีรอยรั่วซึมหรือว่ามีคราบน้ำมันเนี่ยเราก็สามารถสันนิษฐานได้เบื้องต้นว่าโอเคมันน่าจะเกิดจากว่า ซีลยาง ฝาสูบอะไรเงี้ยอาจจะมีปัญหาหรืออาจจะเริ่มเสื่อมแล้วแต่จริงๆมันก็มีหลายสาเหตุอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมเราอาจจะต้องเปิดฝาดูยิ่งรถเก่าๆเนี่ยยิ่งแบบผมว่า สาเหตุน่าจะหากันไม่ยากนะแต่เห็นแล้วแบบมันก็แบบไม่ค่อยสบายใจกันนะอันนี้ก็เข้าใจกันนะครับผมถ้าเกิดปัญหาขึ้นนะครับก็อย่าลืมรีบเอาเข้าอู่ให้ทางช่างเขาดูแลดีกว่านะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้นานเลยนะ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ